เอาละครับแล้วเลนบีครับอีกหนึ่งตัวเต็งครับเอาละฮาแล้วก็ฮาลีมิดทีน เลนเอครับเป็นช่างเอกตัดใหม่ลิฟซิ่ง
ทำการ qualify นะครับ รถคันหนึ่งสามารถ qualify ได้ สอง run นะครับ ทั้ง track A และก็ track B นะครับ เพื่อเอาเข้ารอบ สี่ คันไป battle นะฮะ จบจากรุ่นนี้เราจะปล่อยแว้น
ครับผมปล่อยเกียร์ทีพี่
ยี่สิบ นาทีนะครับ
จัดไปครับสายแว้นเดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้แว้นกันยี่สิบนาทีครับ เลนเอครับฮาแล้วก็ฮาลีมิดทีน เลนบีช่างเอกตัดใหม่ บายเด็กนายไลมีใจล้าวบายผอจกตั้ง โอ้โหและน่าสนใจกับทางด้านเลนเอครับฮาลีเดี๋ยวมาดูเวลาครับ ช่างเอกตัดใหม่ก็ไม่ธรรมดาครับสำหรับลิฟติ้ง เวลาตั้งต้นในรุ่นนี้ครับ สิบสามจุดเก้า และออกไปแล้วครับสำหรับช่างเอกตัดใหม่ และออกตามไปที่ฮาแล้วก็ฮาลีมิทีเดี๋ยวมาดูเวลาครับ หกร้อยเมตรชายจะมี สิบสาม หก ให้ดูเลยหรือเปล่าในรันนี้ครับ สิบสาม สอง สอง แปด ครับโอ้โห สิบสาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับโอ้โหเฮียโคตรแรงฮาแล้วก็ฮาลีมช่างเอกตัดใหม่ โอ้โหเอาละครับ